เนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เอง เช่นเดิมนะครับ ปัญหาเดิมๆซ้ำๆ หลังจากที่ระบบตัดยอด ใช่ไหมครับ ว่าคุณได้เหรียญเท่าไหร่ บางคนอาจจะโดนแจ้งเตือนแบบนี้ว่า ถูกจำกัดการสร้างรายได้เฉพาะในคลิปเรียว หรือเครื่องมือในคลิปเรียวเท่านั้น สาเหตุนั้นเกิดจากอะไรหนึ่งละนะครับ เสียงเพลงดนตรีคลิปคนอื่นเอามาลง ใช่ไหมครับ เสียงเพลงฮิตติดกระแส เพราะเราใช้กับคนอื่นมาที่คนอื่นเขาแนะนำบอกว่าใช้เลยเพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์ ใช้เลยเพลงนี้ไม่มีปัญหาอะไร สรุปแล้วสิ้นเดือนมาคุณต้องเจอแบบนี้นะครับ วิธีแก้บางคนไม่ลบ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคลิปนั้นทำเหรียญให้เรา เขาเลยไม่ลบ ถ้าเราไม่ลบก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ให้เข้าใจอย่างนั้นเราต้องไปลบ ถ้าเราลบเสร็จแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลย เราอย่าเพิ่งไปกดตรวจสอบก่อนนะครับ บางคนไม่ลบคลิปแต่ส่งตรวจสอบมีค่าเท่าเดิมนะครับ ให้เข้าใจอย่างนี้ อันดับแรกนั่นก็คือ แนะนำผมจะแนะนำแบบนี้นะ ให้ทำตามผมนะครับ โอเคละ เราไปดูคลิปไหน ในคลิปเรียว เรารู้อยู่แล้วว่าเราเอาเพลงคนอื่นมาหรือเอาคลิปคนอื่นมา เสียงคนอื่นมาเป็นคลิปเราไหม เออ ฉันไปเอาเสียงฮิตติดกระแสมานี่ มันอาจจะผิดนะนะครับ เพลงเนี้ยคนอื่นเนี่ยคลิปคนอื่นเนี่ยเราเอามาลงเนี่ยเรามาตัดต่อเนี่ยอาจจะผิดใช่ไหม ผิด พอผิดแล้วเราไล่ลบดีๆนะเรามีกี่คลิปนะครับ หรือหนึ่งเดือนเนี่ยหรือหนึ่งเดือนภายในหนึ่งเดือนเนี่ยฉันยังไม่ติดอ่ะ เดือนก่อนฉันก็ยังมีเหรียญปกติยังโอนได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร แสดงว่าเป็นกับภายในหนึ่งเดือนเนี่ยสมมุติเราก็ไล่ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยมีคลิปอะไรบ้างนะครับ ให้ไล่แบบนี้นะก่อนส่งตรวจสอบนะครับ ดูว่าคลิปไหนผิดแน่นอนฉันรู้แล้วโอเคคลิปนี้แน่นอน ไล่ดูคลิปจริงๆจังๆนะครับ แล้วค่อยส่งตรวจสอบนะครับ ระบบก็จะประมวลผลช่วงที่ส่งตรวจสอบนั้น ผมแนะนำคือห้ามไปแก้ไขอะไรทั้งนั้น รอจนกว่าระบบจะส่งมาให้เราว่านะครับ แก้ไขเสร็จหรือยัง เครื่องมือกลับมาปกติหรือยังนะครับ หรือระบบอาจจะแจ้งมาให้เราแบบเนี้ยนะครับ ให้แก้ไขอีก แต่ในกรณีนี้คือบางคนสมมติ ถ้าแก้ไขไม่หายบางคนจะเป็นแบบว่าคลิปนี้เราไม่ลบเพราะว่ามียอดวิวสูง กลัวนาทีมันลด กลัวเหรียญมันหาย ใช่แน่นอน แต่ในเคสนี้นั่นก็คือ ไม่ลบคลิปออก เพราะว่าสร้างเหรียญให้คุณนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเขาตัดยอดมาแล้ว กลัวเหรียญหาย กลัวเหรียญจะถูกระงับ แน่นอนถูกต้อง เพราะว่าเราทำผิด เราก็ต้องยอมรับนะครับ ถ้าเราไม่ลบออก ระบบก็จะตรวจสอบและแก้ไขให้คุณไม่ได้นะครับ รอจนกว่าระบบจะตรวจสอบมา เจ็ดถึงสิบห้า วัน ถึงจะกลับมาปกติ คือเครื่องมือโดนจำกัดการสร้างรายได้จะไม่ลงคลิปกัน ผมแนะนำลงคลิปปกตินะครับ เพื่อมาทดแทนที่เราลบ เอาง่ายเพื่อยืนยันตัวตนของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาง่ายเหมือนกับไลฟ์เราไลฟ์สดนะเออฉันขอโทษนู่นนี่นั่นนะ ฉันทำอะไรผิดเนี่ย เพื่อยืนยันตัวตนว่าเธอยังมีตัวตนเนี่ย บางคนลบหมดเลยไง แต่ระบบก็คิดว่าเออนะครับ ไม่มีตัวตนแล้วในช่องเนี้ยคลิปไม่มีแล้วนะครับ ถ้าเราลงคลิปมาทดแทนสร้างตัวตนใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็จะกลับมาปกติได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วแต่ปัญหาที่เราทำว่ามันมีปัญหาหนักหรือเบาแค่นั้นเองลองไปปรับใช้ดู